สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก็พบกับครูนุ้ยในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันก็เป็นเรื่องการแต่งประโยคค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกการแต่งประโยคนะคะ เรามารู้ก่อนว่าประโยคคืออะไร ประโยคก็คือเป็นการนำคำมาเรียบเรียงให้มีความหมายว่าใครทำอะไรนะคะ หรือว่าใครเป็นอะไร ตัวอย่างการแต่งประโยคนะคะ ในตารางนี้เนี่ยก็จะเป็นใครนะคะ ซึ่งใครเนี่ยก็คือประธานนั่นเอง และทำอะไรนะคะก็คือกริยา นะคะ บอกว่าคนที่เป็นประธานเนี่ยเขากำลังทำอะไรในตารางนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือประธาน กับ กริยานะคะ บรรทัดแรกเลยนะคะ แม่ล้างจาน แม่เป็นประธาน ล้างจานเป็นกริยานะคะ ฉันร้องเพลง หมาเห่า เพื่อนเป็นหวัด ดอกไม้บาน แก้วแตก เห็นไหมคะ จะมีสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นคนกระทำ แล้วก็ส่วนที่ว่าคนนั้นเนี่ยเขาทำอะไร ต่อมาประโยคคืออะไรนะคะ ก็คือเป็นข้อความที่บอกให้รู้ว่าใครทำอะไร ซึ่งเราเรียกว่าประโยคนะคะ แล้วก็ใครเป็นอะไรเช่นเดียวกัน เราก็เรียกว่าประโยคค่ะ ทีนี้มาดูมารยาทในการเขียนบ้างนะคะ การที่เราจะเขียนประโยคออกมาเนี่ย เราจะต้องมีมารยาทในการเขียนยังไงเพื่อให้การเขียนของเราเนี่ยมันดูสวยงาม แล้วก็ดูมีประโยชน์มากขึ้นนะคะ ข้อแรกเลยก็คือจะต้องเขียนให้อ่านง่าย ก็คือตัวหนังสือเนี่ยจะต้องสวยงามน่ามองนะคะ ใครเห็นใครก็อยากอ่านเนาะ แล้วก็เวลาที่เราเขียนผิดนะคะ ก็ให้เราเนี่ยใช้ยางลบในการลบให้สะอาด ไม่มีการเขียนซ้ำตัวหนังสือ เพื่อให้ดูว่าแบบ มันแบบลบคำผิดไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ดีเนาะ แล้วก็ใช้คำที่ไพเราะนะคะ ไม่เขียนบนพื้นหรือว่าบนผนัง แล้วก็สุดท้ายค่ะ ไม่เขียนบนพื้นผนังประตูหรือพื้นที่ต่างๆ ทางที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนนะ ต่อมาค่ะ ให้เราลองฝึกอ่านประโยคนะคะ ในหน้าที่ 210 นะคะ มีประโยคอยู่ทั้งหมด 12 ประโยคเนาะ ให้นักเรียนฝึกอ่านในหนังสือของตัวเองได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ อยู่ที่หน้า 211 ค่ะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกนะคะ หน้าข้อความที่เป็นประโยคนะคะ ประโยคจะต้องมีอะไรบ้างว่าใครนะคะ ก็คือประธานทำอะไร แล้วก็ใครเป็นอะไร ซึ่งอาจจะเป็นทั้งคนสัตว์หรือว่าสิ่งของก็ได้เนาะ ข้อที่1ค่ะ ครูเล่านิทาน ข้อนี้เป็นประโยคไหมคะ เป็นนะคะ ข้อนี้เป็นประโยค เพราะว่าครูเป็นคนที่กระทำนะคะ แล้วก็เล่านิทานก็คือเป็นการกระทำ ฉันหิวน้ำ ข้อนี้ก็เป็นประโยคเช่นเดียวกันนะคะ ข้าวเหนียวไก่ย่าง ข้อนี้ไม่เป็นประโยคนะคะ หลับฝันดีก็ไม่เป็นประโยคนะคะ แล้วก็แม่ไก่ออกไข่แน่นอนค่ะ แม่ไก่เป็นผู้กระทำ แล้วก็การออกไข่เป็นกริยานะคะ ก็เป็นประโยคนะคะ ต่อมาในหน้าที่ 211 เช่นเดียวกันด้านล่างนะคะ เขามีคำกำหนดมาให้ เราก็เอาคำเหล่านี้นะคะ มาเขียนให้เป็นประโยคนะคะ ข้อแรกบอกว่าขยะฉันเก็บนะคะ เราก็เอามาแต่งได้เลยค่ะ เป็นประโยคว่า ฉันเก็บขยะนั่นเอง ข้อที่2 เลียขนแมวนะคะ ข้อนี้แต่งยังไงดี ขนเลียแมวได้ไหม ไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นแมวเลียขนนะคะ ร่วงใบไม้นะคะ ก็แต่งประโยคได้เป็นว่าใบไม้ร่วงนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายดวงอาทิตย์ขึ้น โอ้โห อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ เรียงได้เลย ก็คือดวงอาทิตย์ขึ้นนั่นเอง ต่อมาให้นักเรียนแต่งประโยคเพื่อตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ในหน้าที่ 212 นะคะ ข้อแรกถามว่าเธอชอบสีอะไรนะคะ เราก็ตอบ การตอบก็คือจะต้องขึ้นต้นด้วยฉันใช่ไหม เพราะเขาถามเราเนาะ เราก็ตอบว่าอะไรคะ ฉันชอบสีฟ้า ข้อที่2 ถามว่าเธอทำอะไรก่อนไปโรงเรียนนะคะ เราก็ตอบเหมือนเดิมค่ะ ฉันทำอะไรคะ ฉันกินข้าวก่อนไปโรงเรียน หรือใครจะตอบว่าฉันแต่งตัว ฉันอาบน้ำ ฉันออกกำลังกาย แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ข้อที่3 เธออยากเป็นอะไรเมื่อโตขึ้นนะคะ ข้อนี้ก็ตอบได้ว่าฉันอยากเป็นดาราเมื่อโตขึ้น หรือนักเรียนจะอยากเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะคะ เราสามารถเขียนได้เองเลย สุดท้ายของวันนี้นะคะ เรามาดูว่า ประโยคเนี่ยจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ประโยคจะต้องมีอะไรบ้างคะ อันแรกเลยก็คือมี ว่าแบบใครที่เป็นคนกระทำนะคะ เราก็เรียกว่าประธานนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ มีอะไรอีกจะต้อง มี ว่าคนคนนั้นเนี่ยทำอะไรหรือที่เราเรียกว่ากริยานั่นเองนะคะสำหรับการแต่งประโยคนะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบแล้วเนี่ยจะสังเกตได้ว่าการแต่งประโยคเนี่ยนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เป็นการสื่อสารให้คนอื่นรู้เนี่ยว่าเราต้องการอะไร เช่น ฉันหิวน้ำ ฉันอยากกินข้าว อะไรแบบนี้เนาะ ถ้าเราใช้ประโยคถูกต้องการสื่อสารก็จะเป็นไปได้ดี แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจคนอื่นๆ แล้วก็คนอื่นๆก็จะเข้าใจเราเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ในเรื่องของการแต่งประโยคก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้เรื่องของการแต่งประโยคก็จบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ